ศาลแขวงนนทบุรีตัดสินลงโทษกักขังสองเดือน เนสกาแฟศรีนคร ฐานชักชวนเล่นหวยออนไลน์ หลังให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ กรณีเนสกาแฟศรีนคร หรือนางสาวรัตติยาอรุณศรีนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของบทเพลงสุดฮิต เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ถูกทางพนักงานสอบสวน บชสอทออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาโฆษณาหรือชักชวนเล่นการพนัน เล่นหวยออนไลน์ผ่านกลุ่มไลน์ด้วยการแปะลิงก์ต่างๆผ่านหน้าเฟซบุ๊กของตนเอง ล่าสุดศาลแขวงนนทบุรีตัดสินลงโทษกักขังสองเดือน เนสกาแฟศรีนคร โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาเนสกาแฟเดินทางมาที่บชสอท พร้อมกล่าวว่าเรื่องนี้เริ่มจากแฟนคลับของตนถูกเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์แอบอ้างนำรูปของตนไปเป็นพรีเซนเตอร์และเมื่อมีคนถูกสลากเว็บดังกล่าวกลับไม่จ่ายเงิน จึงทำให้มีแฟนคลับหลายคนทักมาหาตนด้วยความหวังดีตนจึงแนะนำเว็บไซต์หนึ่งให้ไป ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ตนเล่นมานานโดยจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่ใต้ดินผ่านทางออนไลน์ ซึ่งตนได้ทำการโพสต์ไว้ที่หน้าเฟซบุ๊กโก้ของตัวเอง โดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนเลยสักบาท เพราะหวังว่าจะเป็นการแบ่งปันน้ำใจให้กับแฟนคลับ ไม่ให้แฟนคลับของตนต้องถูกหลอกขอยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ และเมื่อเช้าตนไม่ได้หนีสื่อเพียง แต่ที่มาช้าเป็นเพราะว่าตนเพิ่งตื่น ส่วนเรื่องที่ตนเคยออกมาชี้แจงมีเฟซบุ๊กปลอมทำการโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ ตนได้ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแต่คดียังคงไม่มีความคืบหน้า วันนี้ก็มาเร่งติดตามคดีด้วยเหมือนกันอย่างไรก็ตามทาง ด้านพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวว่า ถึงแม้ว่าเนสกาแฟจะให้การว่าเป็นการโปรโมทลอตเตอรี่ใต้ดินออนไลน์ ไม่ได้โปรโมทเว็บพนันออนไลน์ แต่ก็ถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดเป็นผู้สนับสนุนโฆษณาหรือชักชวนให้มีการเล่นพนันออนไลน์ เพราะในปัจจุบันลอตเตอรี่ใต้ดินออนไลน์ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และความคืบหน้าล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจบกสอทสองนำตัวเนสกาแฟศรีนคร ส่งฟ้องที่ศาลแขวงนนทบุรีในความผิดพรบการพนันพศสอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้ใดช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน ระวางโทษจำคุก สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โดยเนสกาแฟศรีนครให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหาซึ่งศาลตัดสินมีคำสั่งลงโทษจำคุก สอง เดือน และเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีศาลจึงเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นโทษกักขังสองเดือน